สวัสดีครับพบกับผมประสงค์ก้อนเพชรครับในช่องพี่สงค์จ้านะครับ ผมไม่ได้พามาดูคอกแพะนะครับ วันนี้แต่ผมจะพาไปดูนาข้าวนะครับ ที่ หว่านไว้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเดือนมิถุนายนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าข้าวในนาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วตามผมเลยนะครับผม นี่นะครับคือนาข้าวของผมนะครับ ที่หว่านทิ้งไว้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับ ตอนนี้ก็ เดือนมิถุนายนแล้วนะครับ นี่ครับก็ตอนนี้ก็งอกแล้วนะครับขึ้น ก็ นาอยู่หลังคอกแพะนะครับ ที่เห็นตรงต้นไผ่นะครับ เป็นคอกแพะของผมนะครับ อันนี้คือนาข้าวนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับ แดดก็แดดร่มลมตกแล้วไม่มีตะวันแล้วนะครับอันนี้ฮะ ลมเย็นนะครับ นี่นะครับ นี่ แปลงนาข้าวนะครับ นี่ฮะโน่นนะครับที่เห็นไกลๆนู่นนะครับถึงนู่นเลย แสงอาจจะนั่นนิดนึงครับเพราะมืดแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็ น้ำไม่ค่อยมีนะครับ เพราะเป็นฝนทิ้งช่วงครับ เป็น เดือนมิถุนายนนะครับ ของทุกปีฝนจะทิ้งช่วงนะครับ มิถุนายนมาถึงกลางกรกฎาคมนะครับ ถึงกลางกรกฎาคมฝนจะทิ้งช่วงนะครับ แล้วก็จะมาตกอีกทีก็กลางกรกฎาสิงหากันยาตุลาฝนตกชุกแล้วกันเนี่ย จะมีน้ำนะครับ นี่นะครับนาเลยในนาก็ไม่ค่อยจะมีน้ำครับตอนนี้ แต่ว่าถ้าอยากจะเอาน้ำเข้านาก็ไม่ยากนะครับ เพราะโน่นที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นคลองนะครับ ฝั่งโน้นติดข้างหลังนานะครับ จะเป็นคลองเลยนะครับ เป็นคลองอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคลองน้ำนะครับคลองน้ำหลัง ทุ่งนานะครับนี่ครับ ถ้า ฝนไม่ตกนะครับ ก็สามารถสูบน้ำจากคลองนี้เข้าไปในนาได้เลยนะครับ นี่ครับ เพราะคลองนะครับ ติดกับนาเลยนะครับนี่ข้ามฝั่งมาปุ๊บก็เป็นที่นาแล้วนะฮะ นี่รอน้ำฝนนิดนึงนะครับ ถ้าฝนไม่ตก ถ้าฝนไม่ตกก็ สูบน้ำเข้ามาในนานี้ได้เลยนะครับ ไม่ไกลนะครับ นี่นะครับ จากฝั่งคลองนะครับ นี่นะครับข้าวในนาปีนี้ก็ถือว่ายังงอกดีอยู่นะครับ ยังสวยอยู่นะครับเพราะว่า ตอนนี้ ก็ยังไม่ได้แล้งเต็มที่นะครับและอย่างหนึ่งก็ น้ำยังไม่ท่วมเหมือนปีที่แล้วนะครับปีนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า น้ำจะท่วมหรือเปล่านะครับ ผืนนาแถบนี้นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วนี่ ท่วมทั้งสามรอบนะครับท่วมเยอะด้วยนะครับ แต่ก็ยังดีที่มีได้ข้าวมั่งนะครับ นี่ฮะ ปีนี้ก็ น้ำยังนะครับ พื้นนาก็ถือว่าข้าวยังงอกได้โอเคอยู่นะครับ อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ นี่นะครับภาครวมข้าวก็ถือว่างอกดีกว่าปีที่แล้วนะครับ เพราะว่ายังไม่โดนฝนแรงแล้วก็ ยังไม่โดนน้ำท่วมเหมือนปีที่แล้วนะครับนี่นะฮะ ครับ งอกค่อนข้างจะงอกสวยด้วยครับหนาด้วยนะครับข้าวที่ปลูกไว้ปีนี้นะครับ นี่นะฮะ ครับตอนนี้ตะวันก็ ตกดินแล้วนะครับใกล้ตกดินแล้วนะฮะเห็นจะเห็นแต่เป็นมืดๆขอบฟ้าตัดกะ นี่ฮะผืนนานะครับ ตัดกะผืนนา บรรยากาศดีมากนะครับลมเย็นๆนะครับช่วงนี้ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผม